เรื่องราววันนี้บอกเลยว่าแซบไฟลุกท่วมโซเชียลจีน อย่างดูยิน หรือ TikTok จีนกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อมีข่าวใหญ่ครึกโครม ว่าพี่ๆทหารไทยของเราสามารถบุกยึดพื้นที่เนิน 500 พร้อมกับยึดของกลางชิ้นเบิ้ม อย่างระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังรุ่นที่ 5 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่จีนผลิตเอง จากฝั่งกัมพูชาได้สำเร็จ งานนี้หลายคนอาจจะคิดว่าชาวเน็ตจีนต้องโกรธแน่ๆ ที่อาวุธบ้านเขาโดนยึด แต่ผิดคาดมากค่ะ เพราะกลายเป็นว่างานนี้พี่น้องชาวจีนเขาแห่กันมาเชียร์ไทยแบบสุดใจขาดดิ้น อ่านคอมเมนต์แล้วต้องอมยิ้มขำพรวด กับความปากแจ๋วปนน่ารักของชาวเน็ตจีนจริง ๆ ค่ะ บรรยากาศในคอมเมนต์ที่มีกว่า 6,000 ข้อความนี่บันเทิงสุดๆ ค่ะ เริ่มจากคอมเมนต์ top form ที่กวาดไลค์ไปเกือบ 5,000 ไลค์จากชาวเน็ตมณฑลกวางตุ้ง ที่เปิดมาแบบหยิกแก้มหยอก แต่จบสวยด้วยคำชมว่า แม้หญิงไทยจะไม่แน่ว่าเป็นผู้หญิง แต่ว่าเหล่าผู้ชายไทยแมนจริง ๆ แหม อ่านแล้วก็สะดุ้งนิด ๆ แต่ก็ถือว่าเขายกย่องความเก่งกล้าของพี่ทหารไทยเราแบบเต็มเปี่ยมนะคะ แต่ความพีคที่แท้จริงมันอยู่ที่มุมมองของชาวเน็ตจีนส่วนใหญ่ ที่เขาไม่ได้มองเรื่องอาวุธเลยค่ะ แต่เขามองทะลุไปถึงความแค้นฝังหุ่น เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือพวกศูนย์ฉ้อโกง ที่คนจีนเขาเกลียดเข้าไส้ โดยชาวเน็ตจากเจียงซูและซานตง ต่างเข้ามาคอมเมนต์รับลูกกันเป๊ะปังว่า ในที่สุดผู้ถือหุ้นศูนย์ฉ้อโกงก็ปรากฏตัวแล้ว และรู้แล้วว่าใครคือผู้สนับสนุนกัมพูชา เหมือนเป็นการแซวเจ็บๆว่าที่อีกฝั่งมีอาวุธดีๆ แบบนี้ใช้ ก็เพราะมีนายทุนสีเทาพวกนี้แหละหนุนหลังอยู่ค่ะ ความสนุกยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะชาวเน็ตจีนเขามองว่าปฏิบัติการยึดอาวุธ ที่จีนขายไปเองแท้ๆของไทยครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรมที่สุดเลยค่ะ คอมเมนต์จากเจ้อเจียงและกวางตุ้งนี่ประสานเสียงกันเลยว่า ชาวจีนนับพันล้านคน พร้อมใจกันสนับสนุนให้ไทย ปราบปรามขบวนการฉ้อโกงนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข แถมยังมีการแซวพวกนายทุนฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะว่า ช่างใจกว้างจริง ๆ ที่อุตส่าห์ส่งของเล่นใหม่ๆ มาให้ทหารไทยยึดไปใช้กันฟรีๆถึงที่ บางคนจากเซี่ยงไฮ้ถึงกับบอกว่า เป็นไปตามที่ทุกคนคาดเดาไว้เป๊ะ ไม่มีอะไรต้องลุ้นเลย เหมือนรู้อยู่แล้วว่าจุดจบของพวกนี้ต้องเสร็จพี่ไทยแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น ชาวเน็ตจากเหอหนานยังเชียร์แรงเวอร์ว่า ให้ทำลายให้ราบคาบ กวาดล้างให้สิ้นซากไปเลย สรุปง่ายๆว่างานนี้จีนเขาเทใจเชียร์ไทยหมดหน้าตัก เพราะเขามองว่าศัตรูของไทยในสมรภูมินี้ คือศัตรูตัวร้ายที่ทำลายคนจีนด้วยเรื่องการฉ้อโกงเหมือนกัน กลายเป็นว่ายึดอาวุธจีนไปได้ จีนกลับปรบมือรัวๆ ดีใจที่ไทยจัดการให้ซะงั้นค่ะ สำหรับกระแสชาวเน็ตจีนที่มีต่อไทยประเทศในเหตุการณ์นี้ บอกเลยว่าพวกเขามองไทยเราในบทบาทฮีโร่ผู้ปราบคนพาลกันเลยทีเดียวค่ะ เริ่มจากประเด็นที่ฮอตและไวรัลสุดๆ คงหนีไม่พ้นคอมเมนต์จากชาวเน็ตกวางตุ้ง ที่หยอกเอินเราแบบน่ารักน่าตีว่า แม้หญิงไทยจะไม่แน่ว่าเป็นผู้หญิง แต่ว่าเหล่าผู้ชายไทยแมนจริง ๆ แหม อ่านแล้วก็สะดุ้งนิดๆ แต่ก็ถือว่าเขายกย่องความเก่งกล้าของพี่ทหารไทยเราแบบเต็มเปี่ยมนะคะ แต่ความพีคที่แท้จริงมันอยู่ที่มุมมองของชาวเน็ตจีนส่วนใหญ่ ที่เขาไม่ได้มองเรื่องอาวุธเลยค่ะ แต่เขามองทะลุไปถึงความแค้นฝังหุ่น เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือพวกศูนย์ฉ้อโกง ที่คนจีนเขาเกลียดเข้าไส้ โดยชาวเน็ตจากเจียงซูและซานตง ต่างเข้ามาคอมเมนต์รับลูกกันเป๊ะปังว่า ในที่สุดผู้ถือหุ้นศูนย์ฉ้อโกงก็ปรากฏตัวแล้ว และรู้แล้วว่าใครคือผู้สนับสนุนกัมพูชา เหมือนเป็นการแซวเจ็บๆว่าที่อีกฝั่งมีอาวุธดีๆ แบบนี้ใช้ ก็เพราะมีนายทุนสีเทาพวกนี้แหละหนุนหลังอยู่ค่ะ ความสนุกยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะชาวเน็ตจีนเขามองว่าปฏิบัติการยึดอาวุธที่จีนขายไปเองแท้ๆของไทยครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรมที่สุดเลยค่ะ คอมเมนต์จากเจ้อเจียงและกวางตุ้งนี่ประสานเสียงกันเลยว่า ชาวจีนนับพันล้านคน พร้อมใจกันสนับสนุนให้ไทย ปราบปรามขบวนการฉ้อโกงนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข แถมยังมีการแซวพวกนายทุนฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะว่า ช่างใจกว้างจริง ๆ ที่อุตส่าห์ส่งของเล่นใหม่ๆ มาให้ทหารไทยยึดไปใช้กันฟรีๆถึงที่ บางคนจากเซี่ยงไฮ้ถึงกับบอกว่า เป็นไปตามที่ทุกคนคาดเดาไว้เป๊ะ ไม่มีอะไรต้องลุ้นเลย เหมือนรู้อยู่แล้วว่าจุดจบของพวกนี้ต้องเสร็จพี่ไทยแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น ชาวเน็ตจากเหอหนานยังเชียร์แรงเวอร์ว่า ให้ทำลายให้ราบคาบ กวาดล้างให้สิ้นซากไปเลย สรุปง่ายๆว่างานนี้จีนเขาเทใจเชียร์ไทยหมดหน้าตัก เพราะเขามองว่าศัตรูของไทยในสมรภูมินี้ คือศัตรูตัวร้ายที่ทำลายคนจีนด้วยเรื่องการฉ้อโกงเหมือนกัน กลายเป็นว่ายึดอาวุธจีนไปได้ จีนกลับปรบมือรัวๆ ดีใจที่ไทยจัดการให้ซะงั้นค่ะ สำหรับกระแสชาวเน็ตจีนที่มีต่อไทยประเทศในเหตุการณ์นี้ บอกเลยว่าพวกเขามองไทยเราในบทบาทฮีโร่ผู้ปราบคนพาลกันเลยทีเดียวค่ะ เริ่มจากประเด็นที่ฮอตและไวรัลสุดๆ คงหนีไม่พ้นคอมเมนต์จากชาวเน็ตกวางตุ้ง ที่หยอกเอินเราแบบน่ารักน่าตีว่า แม้หญิงไทยจะไม่แน่ว่าเป็นผู้หญิง แต่ว่าเหล่าผู้ชายไทยแมนจริงๆ แหม อ่านแล้วก็สะดุ้งนิดๆ แต่ก็ถือว่าเขายกย่องความเก่งกล้าของพี่ทหารไทยเราแบบเต็มเปี่ยมนะคะ แต่ความพีคที่แท้จริงมันอยู่ที่มุมมองของชาวเน็ตจีนส่วนใหญ่ ที่เขาไม่ได้มองเรื่องอาวุธเลยค่ะ แต่เขามองทะลุไปถึงความแค้นฝังหุ่น เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือพวกศูนย์ฉ้อโกง ที่คนจีนเขาเกลียดเข้าไส้ โดยชาวเน็ตจากเจียงซูและซานตง ต่างเข้ามาคอมเมนต์รับลูกกันเป๊ะปังว่า ในที่สุดผู้ถือหุ้นศูนย์ฉ้อโกงก็ปรากฏตัวแล้ว และรู้แล้วว่าใครคือผู้สนับสนุนกัมพูชา เหมือนเป็นการแซวเจ็บๆว่าที่อีกฝั่งมีอาวุธดีๆ แบบนี้ใช้ ก็เพราะมีนายทุนสีเทาพวกนี้แหละหนุนหลังอยู่ค่ะ ความสนุกยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะชาวเน็ตจีนเขามองว่าปฏิบัติการยึดอาวุธที่จีนขายไปเองแท้ๆของไทยครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรมที่สุดเลยค่ะ คอมเมนต์จากเจ้อเจียงและกวางตุ้งนี่ประสานเสียงกันเลยว่า ชาวจีนนับพันล้านคน พร้อมใจกันสนับสนุนให้ไทย ปราบปรามขบวนการฉ้อโกงนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข แถมยังมีการแซวพวกนายทุนฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะว่า ช่างใจกว้างจริง ๆ ที่อุตส่าห์ส่งของเล่นใหม่ๆ มาให้ทหารไทยยึดไปใช้กันฟรีๆ ถึงที่ บางคนจากเซี่ยงไฮ้ถึงกับบอกว่า เป็นไปตามที่ทุกคนคาดเดาไว้เป๊ะ ไม่มีอะไรต้องลุ้นเลย เหมือนรู้อยู่แล้วว่าจุดจบของพวกนี้ต้องเสร็จพี่ไทยแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น ชาวเน็ตจากเหอหนานยังเชียร์แรงเวอร์ว่า ให้ทำลายให้ราบคาบ กวาดล้างให้สิ้นซากไปเลย สรุปง่ายๆว่างานนี้จีนเขาเทใจเชียร์ไทยหมดหน้าตัก เพราะเขามองว่าศัตรูของไทยในสมรภูมินี้ คือศัตรูตัวร้ายที่ทำลายคนจีนด้วยเรื่องการฉ้อโกงเหมือนกัน กลายเป็นว่ายึดอาวุธจีนไปได้ จีนกลับปรบมือรัวๆ ดีใจที่ไทยจัดการให้ซะงั้นค่ะ สำหรับกระแสชาวเน็ตจีนที่มีต่อไทยประเทศในเหตุการณ์นี้ บอกเลยว่าพวกเขามองไทยเราในบทบาทฮีโร่ผู้ปราบคนพาลกันเลยทีเดียวค่ะ เริ่มจากประเด็นที่ฮอตและไวรัลสุดๆ คงหนีไม่พ้นคอมเมนต์จากชาวเน็ตกวางตุ้ง ที่หยอกเอินเราแบบน่ารักน่าตีว่า แม้หญิงไทยจะไม่แน่ว่าเป็นผู้หญิง แต่ว่าเหล่าผู้ชายไทยแมนจริง ๆ แหม อ่านแล้วก็สะดุ้งนิดๆ แต่ก็ถือว่าเขายกย่องความเก่งกล้าของพี่ทหารไทยเราแบบเต็มเปี่ยมนะคะ แต่ความพีคที่แท้จริงมันอยู่ที่มุมมองของชาวเน็ตจีนส่วนใหญ่ ที่เขาไม่ได้มองเรื่องอาวุธเลยค่ะ แต่เขามองทะลุไปถึงความแค้นฝังหุ่น เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือพวกศูนย์ฉ้อโกง ที่คนจีนเขาเกลียดเข้าไส้ โดยชาวเน็ตจากเจียงซูและซานตง ต่างเข้ามาคอมเมนต์รับลูกกันเป๊ะปังว่า ในที่สุดผู้ถือหุ้นศูนย์ฉ้อโกงก็ปรากฏตัวแล้ว และรู้แล้วว่าใครคือผู้สนับสนุนกัมพูชา เหมือนเป็นการแซวเจ็บๆว่าที่อีกฝั่งมีอาวุธดีๆ แบบนี้ใช้ ก็เพราะมีนายทุนสีเทาพวกนี้แหละหนุนหลังอยู่ค่ะ ความสนุกยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะชาวเน็ตจีนเขามองว่าปฏิบัติการยึดอาวุธ ที่จีนขายไปเองแท้ๆของไทยครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรมที่สุดเลยค่ะ คอมเมนต์จากเจ้อเจียงและกวางตุ้งนี่ประสานเสียงกันเลยว่า ชาวจีนนับพันล้านคน พร้อมใจกันสนับสนุนให้ไทย ปราบปรามขบวนการฉ้อโกงนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข แถมยังมีการแซวพวกนายทุนฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะว่า ช่างใจกว้างจริง ๆ ที่อุตส่าห์ส่งของเล่นใหม่ๆ มาให้ทหารไทยยึดไปใช้กันฟรีๆถึงที่ บางคนจากเซี่ยงไฮ้ถึงจะบอกว่า เป็นไปตามที่ทุกคนคาดเดาไว้เป๊ะ ไม่มีอะไรต้องลุ้นเลย เหมือนรู้อยู่แล้วว่าจุดจบของพวกนี้ต้องเสร็จพี่ไทยแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น ชาวเน็ตจากเหอหนานยังเชียร์แรงเวอร์ว่า ให้ทำลายให้ราบคาบ กวาดล้างให้สิ้นซากไปเลย สรุปง่ายๆว่างานนี้จีนเขาเทใจเชียร์ไทยหมดหน้าตัก เพราะเขามองว่าศัตรูของไทยในสมรภูมินี้ คือศัตรูตัวร้ายที่ทำลายคนจีนด้วยเรื่องการฉ้อโกงเหมือนกัน กลายเป็นว่ายึดอาวุธจีนไปได้ จีนกลับปรบมือรัวๆ ดีใจที่ไทยจัดการให้ซะงั้นค่ะ สำหรับกระแสชาวเน็ตจีนที่มีต่อไทยประเทศในเหตุการณ์นี้ บอกเลยว่าพวกเขามองไทยเราในบทบาทฮีโร่ผู้ปราบคนพาลกันเลยทีเดียวค่ะ เริ่มจากประเด็นที่ฮอตและไวรัลสุดๆ คงหนีไม่พ้นคอมเมนต์จากชาวเน็ตกวางตุ้ง ที่หยอกเอินเราแบบน่ารักน่าตีว่า แม้หญิงไทยจะไม่แน่ว่าเป็นผู้หญิง แต่ว่าเหล่าผู้ชายไทยแมนจริง ๆ แหม อ่านแล้วก็สะดุ้งนิดๆ แต่ก็ถือว่าเขายกย่องความเก่งกล้าของพี่ทหารไทยเราแบบเต็มเปี่ยมนะคะ แต่ความพีคที่แท้จริงมันอยู่ที่มุมมองของชาวเน็ตจีนส่วนใหญ่ ที่เขาไม่ได้มองเรื่องอาวุธเลยค่ะ แต่เขามองทะลุไปถึงความแค้นฝังหุ่น เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือพวกศูนย์ฉ้อโกง ที่คนจีนเขาเกลียดเข้าไส้ โดยชาวเน็ตอย่างเจียงซูและซานตง ต่างเข้ามาคอมเมนต์รับลูกกันเป๊ะปังว่า ในที่สุดผู้ถือหุ้นศูนย์ฉ้อโกงก็ปรากฏตัวแล้ว และรู้แล้วว่าใครคือผู้สนับสนุนกัมพูชา เหมือนเป็นการแซวเจ็บๆว่าที่อีกฝั่งมีอาวุธดีๆ แบบนี้ใช้ ก็เพราะมีนายทุนสีเทาพวกนี้แหละหนุนหลังอยู่ค่ะ ความสนุกยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะชาวเน็ตจีนเขามองว่าปฏิบัติการยึดอาวุธ ที่จีนขายไปเองแท้ๆของไทยครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรมที่สุดเลยค่ะ คอมเมนต์จากเจ้อเจียงและกวางตุ้งนี่ประสานเสียงกันเลยว่า ชาวจีนนับพันล้านคน พร้อมใจกันสนับสนุนให้ไทย ปราบปรามขบวนการฉ้อโกงนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข แถมยังมีการแซวพวกนายทุนฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะว่า ช่างใจกว้างจริง ๆ ที่อุตส่าห์ส่งของเล่นใหม่ๆ มาให้ทหารไทยยึดไปใช้กันฟรีๆถึงที่ บางคนจากเซี่ยงไฮ้ถึงกับบอกว่า เป็นไปตามที่ทุกคนคาดเดาไว้เป๊ะ ไม่มีอะไรต้องลุ้นเลย เหมือนรู้อยู่แล้วว่าจุดจบของพวกนี้ต้องเสร็จพี่ไทยแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น ชาวเน็ตจากเหอหนานยังเชียร์แรงเวอร์ว่า ให้ทำลายให้ราบคาบ กวาดล้างให้สิ้นซากไปเลย